อุ้ยทำไมคนเทไป player เลยวะตอนนี้ครับ มีเสมอปุ๊บคนเทไป player เลย หลักการไหนของมันหลักการแบบว่ายาวมาเสมอแล้วเปลี่ยนไป player เหรออย่างนี้เหรอ อืมก็เป็นไปได้นะ ป้าบนี่ไงครับ player ไหมล่ะมึง player ไหมล่ะมึง เอ้ย มังกรแดงมาไม่พักมาไม่หยุดว่ะ
คำเตือน คลิปวิดีโอนี้อาจมีภาพเสียงและเนื้อหาที่ไม่เหมาะสม อยากให้ทุกคนดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้น เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันฮะ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับผมเข้าสู่ช่อง Bet GoD ครับ ช่องทำให้คุณลุ้นทุกกดเสียวทุก bet มันไปกับเราครับผมเลยครับ เราอยู่ในค่ายเกม Evolution Gaming Live Casino สุดฮิตของฝั่งประเทศยูโรครับผมวันนี้ครับจะพาทุกคนนะผมไปเล่นกับ Lightning นะครับผมมันมี สาม Lightning ครับ Lightning Blackjack Lightning Roulette แล้วก็ Lightning Baccarat วันนี้ครับเหมือนเดิมครับ Lightning Baccarat บาคาร่าสายฟ้าเกมโปรดของพี่วันนี้บอกเลยว่าตัวคูณทุกคนคูณสองคูณสามคูณห้าคูณแปด ต้องมาให้ครบเอาแม่งก็ได้ผมไปไม่พูดพร่ำพรำพรื้อลุยเลยแล้วกันเนื้อผมไปฮะ ก็ในหมวดของบาคาร่านี่เลยนะครับผมแล้วก็นี่เลยนะฮะ ลุย ลุยครับทุกคนฮะ เฮ้ยมาดีแล้วเนี่ย ไปไหนดีโอ้ยทุกคนว่ามังกรปะกูว่าตัดวะ กูว่าตัดนะ ดูจากทรงแล้วเนี่ย น่าจะตัดครับแบบนี้ อาจจะตัดก็เป็นได้ มาคูณแปดสูงสุดฮะ ปึ๊บห้ามา ปึ๊บโอ้โหไม่ค่อยดีเอ้ยดีเลยอย่างนี้ ไม้แรกบวกไม่บวกโอ้โหแม่งมังกรว่ะทุกคน ไปครับมังกรนะเฮ้ยมันตัดมันตัดโอ้โหมันติดตรงนี้มันมาตัดไม้นี้เนี่ย เนี่ยมันมาตัดไม้นี้ทุกคนโอ้โหแต่ว่าไม้นี้อยากใส่แบบ นี่ไปด้วย ปึ๊บ ไม้นี้บอกเลยว่าเจ็บครับไม่เข้าเจ็บครับ บอกเลยว่าถ้าไม่เข้าเจ็บนะฮะกูพูดเลย กูพูดเลยไม่เข้าเจ็บแน่นอน ปั๊บคิงคนละดอก ปั๊บโอเค โอ้โหเสมอเฉยเลยฮะ เสมอมาแบบงงง โอ้ใส่ไปต่อครับแบบเดิมเลยฮะที่เดิมเลย มาลุ้นกันฮะ player ต้องเข้าไว้ดอกนี้ทุกคนไม่เข้ามากูเจ็บ ไม่เข้าแล้วกูเจ็บแน่ละ มา player ตัวคูณมาด้วยขอเอาคูณมา เอาคูณมาหน่อย คูณสามสูงสุดครับทุกคนนะปั๊บห้าจิกโอ้โห โอ้โห ชิปหายอุ้ยคูณสองอยู่ฝั่งนู้น อยู่ banker โอ้โห ไม่เข้าคูณฝั่งกูแล้ววะโอ้ไป ออินแดงให้หมด มังกรน่าจะเป็นมังกร ออินแดงให้หมดครับน่าจะเป็นมังกรฮะ ทรงนี้ โอ้โห ออินหมดบอกฮะ คูณสามสูงสุดครับ โอ้โหเราพลาดคูณฮะ โอ้ เสียดายครับ โค้งไป โอเคมันแต้มเดียวโอ้โหเราก็ยังตามอีกเยอะนะ ตามอีกเยอะเลยอ่ะ ห้าพันเลยได้ปะล่ะ ใส่ห้าพันเลยได้ปะล่ะ อืม ลุ้นเข้า banker ตอนนี้มันมันเป็นมังกรจะลุ้นเข้ามังกรก็ต้องมีคูณเข้ามาหน่อย เข้าคูณมาหน่อยเฮ้ยมังกรมาหน่อยเฮ้ย คูณห้าสูงสุดครับมังกรคูณมาหน่อยมังกรแดงคูณมาหน่อยขอร้องละ please please โอ้โหไม่มี โอเค เจ็ดแต้ม โอเควินไป มังกรแดงมังกรแดงมังกรแดงคูณแจกคูณมาหน่อยมังกรแดง มังกรแดงแจกคูณมาหน่อยลูก <coughs> แจกคูณมาหน่อยลูกมังกรแดงแจกคูณมาหน่อยลูก มา มังกรแดงแจกคูณมาหน่อย ขอคูณอีกหน่อยมีมีกี่ตัววะหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกเจ็ดหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าก็ถือว่าเยอะนะ โอ้โหคูณห้าอยู่ฝั่งนู้นครับทุกคนนะโอ้โห โอเคเราวินฮะ ทำไมมึงไม่เข้าฝั่งกูแล้วกูวินวะไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจ ทำไมมึงไม่เข้ามาทางกู มา ลุยไปต่อเว้ย ลุยมันเข้าไปต่อฮะ เอาคูณมา คูณสองสูงสุด ปั๊บไม่มีตัวอะไรเลย หกแต้ม ว่าไง โอเค มังกรยาวๆครับ กินมังกรไปยาวๆครับตอนนี้ครับ ลุ้นให้มันเข้าคูณอย่างเดียวไว้ทุกคน มา ลุ้นให้เข้าคูณอย่างเดียว คูณห้าสูงคูณแปดสูงสุดเก้าดำเว้ย เก้าดำ เก้าดำ อือหือแปดดำมาแต่เก้าดำไม่มาครับ กี่ตัวแล้ววะเนี่ยมังกรเนี่ยนับก่อนหนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองตัวครับ มังกรแดงสิบสองตัวครับแต่ว่ามันไม่มีคูณให้กูเลย คูณมาหน่อย เอาคูณมาหน่อยเฮ้ย คูณต้องมาแล้ว คูณสี่สูงสุดครับสี่ดำครับอุ้ยมีสี่สี่สองตัวเลยสี่ดำสองตัวโอ้โห สี่ดำ โอ้โหคู่สามครับผมได้คู่ฮะ ได้คู่กับเสมอครับ <coughs> ได้มาแบบงงงงงงวยฮะ ไม่มีคูณเสมอมาให้เลยโอ้ยนี่ซัดเลยอะแดงเต็มข้ออะ กาแบบเข้าวินอะ อุ้ยทำไมคนเทไป player เลยวะตอนนี้ครับมีเสมอปุ๊บคนเทไป player เลย หลักการไหนของมันหลักการแบบว่ายาวมาเสมอแล้วเปลี่ยนไป player หรออย่างนี้หรอ อืมก็เป็นไปได้นะ ป้าบนี่ไงครับ player ไหมล่ะมึง player ไหมล่ะมึงเฮ้ย มังกรแดงมาไม่พักมาไม่หยุดว่ะ ดูดิมันจะจบที่กี่ตัวครับทุกคนนะ มังกรแดงแล้วจะหมดพอดีด้วยหมดขอดด้วยเนี่ย เข้าคูณมาหน่อยเฮ้ยให้เข้าคูณไหมกูหน่อย ขอคูณหน่อยขอคูณหน่อย มา เข้าคูณให้พี่หน่อยครับน้อง คูณห้าสูงสุด ปั๊บ ปั๊บไม่มีคูณเลย ปั๊บ โดนแล้วละไม้เลยกูว่าโอ้ยไม้โอ้โหมีคูณสี่ มีคูณสี่แต่ไม่วินครับตัดแล้วครับ ตอนนี้ครับตัดแล้วครับไปไหนดีไป player แล้วกันนะเล่นเบาๆไปฮะเบาๆไป แต่อยากชอบเป็นคนที่ชอบใส่คู่กับเสมอมากเลยอะเวลาเล่นแบบ Lightning อะแต่มันหนักไปครับ มันหนักไปจริงนะฮะ มันค่อนข้างหนักเกินไป มีกี่ตัวมานับกันหนึ่งสองสาม สี่เดี๋ยวซูมมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามตัว สิบสามตัวครับทุกคนนะ เอ้าเวรกรรมไปกดอะไรเนี่ย โอ้โหไปกด อ๋อไปกดห้องรวมไม่เอา วินอยู่เล่นอยู่กูเล่นอยู่ ออกก่อนออกก่อน โอ้โห ไปฮะเราวินนะเมื่อกี้เราวินนะครับไป player ต่อเอากดไม่ทัน กด player ไม่ทันครับโอ้โหกูไปมือบอลโดนอะไรก็ไม่รู้ครับทุกคนเมื่อกี้ มือบอลนะ โอ้โห ไป player ไม่ทันเลย อืม เสมอครับผมบอกเสมอครับ ไปต่อ <coughs> ย้ำ bet เดิมเหรอ bet เดิมก็หนักไปนะ bet เดิมมันก็หนักไปนะครับทุกคน คูณสี่สูงสุดครับมาลุ้นกัน ปั๊บสิบมา ปั๊บโอ้โหแปดคนละดอกครับ แปดคนละดอกฮะโอ้โหเอ้ย กูละเหลือเชื่อแปดคนละดอกว่าวินอยู่กูย้ำ bet เดิมมาเอามา โอ้โหแปดคนละดอกครับทุกคน ไม่งั้นละมึงเอ้ยคูณเข้าแล้วนะฮะ อือหือ มาวันนี้ไม่ได้คูณแต่มีมังกรนี่หรอโอ้โหมันไม่ได้คูณเรามาเล่นบาคาร่า Lightning บาคาร่าแต่ไม่มีคูณมันเป็นไปได้ยังไง นะฮะเราไม่เข้าคูณอย่างเงี้ยแต่ว่าเราพลาดไปนะ เราพลาดไปช็อตช็อตนี้ที่แบบเราไปตามตัด player อย่างเงี้ย banker แล้วกันนะไป ไปเบาๆครับ ไป banker เบาๆ มาลุ้นกัน หาวซะแล้ว dealer กูหาวซะแล้ว อืม ปึ๊บ เจ็ด โอ้ยคูณสาม คูณสามครับ แล้วคูณสามกูมาดอกนี้เท่าไหร่ครับผมหมื่นเก้าครับผมพูดมันได้อย่างนี้กูสะใจเว้ยฮู้สุดยอด สุดยอดฮะ ไปครับแล้ววันนี้ครับคอมพิวเตอร์มาเราโดนไม้ใดไม้ลึงเราพอเลยนะฮะทุกคน โอ้โหแล้วคูณสามกูมาจนได้ครับทุกคนฮะ สุดยอด คูณห้าสูงสุด ปั๊บ ปั๊บโอเค โอเคมันเหยียบหัวกูโอเคกูบอกเลยครับวันนี้ครับบอกได้เลยว่าเลยครับเราเจอมังกรแดง สิบสามตัวนะผมแล้วเรามาได้คูณสามเมื่อกี้ครับไม้ตบโอ้โหโอเคครับเดี๋ยวรอบหน้าครับบอกได้เลยครับจริงๆเนี่ย เราเนี่ยคุณจะได้คูณตรงมังกรแดงด้วยนะครับพี่ไม่เห็นเว้ยว่ามันมีน้ำเงินตรงนี้คิดว่าแบบว่าไม่แบบจะตัดไปไม่ใช่มันตีโค้งมาอย่างงี้มันตีโค้งลงไปครับเว้ยครับไว้เดี๋ยวรอบหน้าครับกลับมาจัดใหม่ให้หนักๆกว่านี้เหมือนเดิมครับผมถ้าเกิดชอบก็ฝากกดถูกใจไว้ด้วยครับผมและเกิดชอบมากก็แชร์หนึ่งแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะครับขอบท่านที่รับชมครับผมไว้เจอกันใหม่ครับสวัสดีแล้วก็ขอบคุณครับ